สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
เอาวันนี้สนุกมากๆมาสนุกมากๆเลยครับก็ดีใจมากๆว่าได้เจอกับ น้องๆดีใจมากๆเลยครับ
โอ้
น่ารักดีก็ปกติก็ผมไปเที่ยวที่สุรินทร์
อืม
เพื่อไปเจอน้องๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าก็อยุธยาใกล้กว่า
เจอช้าง
ใกล้กว่า
โอ
ก็เลย้ก็มาเจอบ่อยด้วยเหมือนกันครับ
เลยมาบ่อยๆเลย
มาบ่อยๆครับ
แล้วปกติอยู่ที่เมืองไทยมานาน
ก็อยู่ที่ปีที่5ครับตอนนี้อยู่ที่ไทยปีที่5
ปีที่ห้าแล้ว
ครับผมใช่ครับ
มาเรียนหนังสือแล้วครับ
ไม่ครับคือผมเป็นเจ้าของบริษัททัวร์
โอ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้จัด
้
online travel คือก็เด็กๆเด็กๆญี่ปุ่นก็อยากดูว่าฉันเป็นตัวแบบไหนก็เลยก็ผมจัดไลฟ์สด
ออนไลน์ เป็น โอ
ครับผม
อืม้
ไลฟ์สดให้เด็กๆดูด้วย
ค่ะใช่ครับให้เด็กๆใช่ค่ะไลฟ์สดใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้คือไลฟ์ ให้เด็กๆที่ญี่ปุ่นดู
ใช่ครับ
ว่าเราพา มาดูช้างที่นี่
ใช่มาดูช้างที่นี่แล้วก็ช้างชอบอาหารแบบไหนแล้วก็เด็กน้องๆก็เป็นตัวแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อฮะ
ค่ะใช่ครับ
ดีมากเลย
ก็แต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าก็ชาย ชายใหญ่ กับอินเล็กน่ารักน่ารักสุดๆ <laughs> เล่นกับพวกเขาชอบมากๆเลยครับ
ทราบข่าวว่ามาครั้งที่ห้าที่หกแล้ว
ครั้งที่6ใช่ครับวันนี้ครั้งที่6
ชายใหญ่เติบโตขึ้นเยอะไหม
ก็ตอนแรก ตอนนี้
นิดเดียวเดี๋ยวนี้โตแล้วโตแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวแล้วก็ชนชอบเด้อ <laughs> เออเดี๋ยว้อินเล็กไม่ค่อยนะครับ
โอ อืม
คุณโนบิใช่ไหมครับที่
โนบีใช่ครับโนบีครับ
คุณรู้ไหมว่าช้างไทยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมีแล้ว
อ่ะ
มีอยู่เชือกหนึ่งที่เขาเป็นทูตไทยกับญี่ปุ่นนะ
ครับผมครับผมก็รู้จักครับรู้จักครับเมื่อผมเป็นเด็กอะคุณรานีฮิโรโกะ
โอ้คุณดานี่กิริโกะ
รานีฮิโรโกะนะคะคืออันนั้นคือตัวนั้นเขาคือ อยู่ที่โอซาก้า
โอซาก้าใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อผมเป็นเด็กอะก็ผมอยู่ที่ ผมอาศัยอยู่ที่โอซาก้าก็เลยผมเจอกับช้างบ่อยแต่ว่ารานีฮิโรโกะเห็นได้ว่าไกลจาก ไกลมากๆเลยก็เมื่อผมเป็นเด็กก็ตาเล็ก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นแล้วผมรู้สึกว่า
โอ้
ตัวนี้ดีใจมากๆว่าเจอใกล้ๆกันแล้วก็เล่นกันได้
อืม
ให้อาหารได้ที่ใจดีมากเลย
อ๋อเรามาที่เราได้สัมผัสช้างได้จับช้าง
อ่ะ จับฉันได้ด้วย
ลูบได้
ใช่ครับ
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเราเขาไม่ให้จับ
ก็จับไม่ได้ค่ะเล่นกันไม่ได้ให้อาหารก็ไม่ได้
อ๋อเลย
แต่ว่าเราอะรักช้างไทยมากๆนะรานีฮิโรโกะซังว่ารานีซังอะตาน่ารักใจดีก็เวลาเราเด็กเยอะๆก็เขาอะ สวัสดีสวัสดีอ่ะ
เออ
เราคุยกันได้เรารู้สึกว่ารานีซังคุณรานีสวัสดีเนี่ยผมจำได้คุณตาพาผมไปเที่ยวที่ใช่ครับสวนชื่อว่าเทนโนจินะครับ
นี่
เป็นโนจิ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ตรงเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะ
อ่าฮะ
เขามาดูช้างไทยแล้วเขาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ช้างไทยไปอยู่ที่นู่นมี
อ๋อใช่
คือเชือกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เชือกเดียวกัน
ลานีซันน่ารักมากลานี
ตอนนี้ฟัน
มาครั้งนี้ได้ซื้อตุ๊กตาด้วย
ใช่ค่ะผม
เป็นของที่ระลึก
ว่าผมอยากบริจาค
โอ้
ด้วยแล้วก็อยาก
อยากช่วยช้าง
โทรอยากช่วยช้างโทรดีๆก็กินนมดี
ครับ ครับผมเพราะว่าเป็นรายได้เนี่ยเอาไปซื้อนมให้น้องแฝดให้ชายใหญ่หญิงเล็ก
ๆครับใช่ครับ
วันนี้คุณโนบิก็เลยสนับสนุน
เออ แล้วก็ดีใจรู้สึกว่า
มา ซื้อทั่ว
original น่ารัก
ครับ
ก็มีหันด้วย
อืม
อันนี้ เรา
อ๋อมี คนช้าง
มีคนช้างมีคนช้างด้วยผมดีใจมากๆครับ
ขอบคุณคุณครับ
ขอบคุณ
ありがとうございますขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณ เอาเด็กอีกนิดนึงชักชวนเพื่อนๆญี่ปุ่นมาเที่ยว ดูช้างแฝดหน่อย
ครับผมพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น
ครับผม
อ่ะ โอเค皆さんこんにちは。はじめまして、のびです。ぜひね、タイのアユタヤのエレファントクラールの方にですね、お越しいただければなと思います。みんなで可愛いんで、どうぞお越しください。
ขอบคุณครับคุณโนบิครับ
คุณโนบิครับผม
ผม
ก็มาทำงานที่เมืองไทยแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นแบบว่าเป็นออนไลน์อ่ะ เป็นออนไลน์ก็คือเหมือนกับว่า
เขาไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดให้เด็กๆ
ไลฟ์สดให้เด็กๆทัวร์ออนไลน์เขาจะมีกลุ่มของเขาแล้วก็เขาจะไลฟ์สดให้ดูช้างดูอะไรเงี้ยสำหรับเด็กๆก็ประมาณนี้เขาอยู่มา
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว ทีนี้เขาปกติเนี่ยเวลาไลฟ์สดเรื่องช้างเนี่ยเขาจะไปที่สุรินทร์ แต่พอเขาได้ยินข่าวน้องแฝดแล้วเขามาที่นี่
อ๋อ
แล้วก็เขาก็เห็นว่าที่เนี่ยช้างเยอะแล้วก็ช้างทุกเชือกน่ารักมาก เขาก็เลยบอกว่าโอ้ที่เนี่ยใกล้กว่า ก็เลยมาที่นี่ประจำเลยนี่ก็มาครั้งที่6เขาก็จะมาเยี่ยมน้องแฝดมาเล่นกับน้องช้างแล้วก็ผ่านการไลฟ์สด อันนี้เขาซื้อขนมปังให้ทาน
มา ดูนะ เลี้ยงขนมปังเห็นไหมเห็นไหม
แม่จ๋า
แม่จามแม่จามจามจุรี เห็นไหมเห็นไหม
ป้อนแม่จามจุรี
แม่จามจุรีด้วย ที่ต่างๆของคุณโนบินะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณโนบิครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับคุณชันนะครับ คุณชันสวัสดีครับนา คุณอนุคุณดาดานะครับ อากาศเย็นสบายชายใหญ่หญิงเล็กเป็นหนึ่งในสวัสดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินอก
เห็นไหมคุณโนบิมาเยี่ยมแล้วนะชายใหญ่
คุณโนบิ
เป็นไงดีใจไหมคุณโนบิมา
เป็นนัก
จากญี่ปุ่นมาเที่ยวหาหนูเลยเห็นไหม
เที่ยวสัมผัสช้างที่ ปางช้าง
ชายใหญ่ทำอะไรชายใหญ่มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแล้วมุดหญ้าขอหญ้าแล้วพางตัว
เพราะว่า
เป็นไงครับทุกคนเห็นไหมคุณโนบิมาจากญี่ปุ่นนะครับบินมา จากญี่ปุ่น มาดูช้างมาถ่ายออนไลน์ให้เด็กๆญี่ปุ่นดู อ้าวชายใหญ่ อยู่กับชายใหญ่นะครับทุกคน อยู่กับชายใหญ่ วันนี้มีแขกคนแรกมาเลยคุณโนบิมาจากญี่ปุ่น มาดูน้องช้าง แม่ FC อย่าลืมนะมา ขนาดเขาอยู่ไกลจากญี่ปุ่นเขายังมาเลย รถถังอีซูซูมาแล้วมาแล้ว มาดูน้องแฝด ดูแก้วฟ้านี่ก็แก้วฟ้ามหานครอยู่นี่นะจ๊ะ ขอบคุณมากมายแก้วฟ้ามาแล้ว เย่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  นี่แก้วฟ้าแก้วฟ้า มุงมิงมุงมิงอาจับตัวกันปุ๊บปุ๊บ อาจุบปุ๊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 บ อาจับตัวหน่อยจับหูหน่อย อาจับตัวหน่อยจับตัวหน่อยอะกึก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  กึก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 โอ้โหความน่ารักเขากึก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  ถูตัวหน่อยถูตัวหน่อยโอ้โห อดใจไหวไหมเนี่ยท่านแม่ FC เนี่ยความน่ารักเขามุงมิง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  ถูตัวถูตัวถูตัว โอ้ยน่ารักจะไม่มีครับท่านผู้ชม ดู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  มานะครับ ผม เช้านี้ ดูกันไปเลยนะครับผม น้อง แก้วฟ้านะครับแล้วก็มาหาน้องแฝดก่อน โทษ หาน้องแฝดก่อน ก่อนจะลงคลิปน้องแฝด อยู่กับน้องแฝดมุงมิงมุงมิง โอ้ย น่ารักไม่ไหวแล้วทุกคน มานะครับวันนี้มาดูความน่ารักของน้องๆครับผม มาดูความน่ารักของน้องๆมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ สวัสดีสวัสดี เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มาดูความน่ารักของน้องก่อน ครับผมครับผมแม่จามจุดี ครับผมครับผมแม่จามจุดีน่ารักไหม น่ารักไหมแม่โอ้ยน่ารักมากเลย ฝั่งนู้นก็เป็น ครับผมบอยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยแม่ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยครับโอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยท่านผู้ชม มานะครับมานะครับ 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 ขอบคุณคุณโนบินะครับหรือโนบิตะนะครับขอบคุณนะครับ เรียกสั้นๆว่าโนบิถ้าเรียกเต็มยศก็โนบิตะ ขอบคุณนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ มาจากประเทศไหนเนี่ยเกาหลีใช่ไหม
大丈夫ですか？
ญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นหนุ่มญี่ปุ่นมาแล้ว หนุ่มญี่ปุ่นมาแล้วถ่ายรูปกับน้องแฝด
โอเค โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้
โอเค ですかね。
อยู่กับน้องแฝดนะครับ
โอ้ อ๋อเหรออ๋อขอบคุณมาก
ถ้าเราเอาตุ๊กตาไปต่อ
อ๋อ
เอาเนี้ย ใส่ไว้
อ๋อคอยต่อได้โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้โอเค อ๋อสีดำกับสีขาวโอ้ สีดำกับสีขาวอ๋อโอเคありがとうございますขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับมาถามนิดนึงมาจากไหนครับเนี่ย
ก็มาจากญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโนบิครับ
ผมมาเที่ยว
โนบิตะใช่ครับโนบิตะครับ
โนบิตะ ผมมาเที่ยวนี่กี่ครั้งแล้วครับ
มาเที่ยวที่นี่คือครั้งมาเจอกับใช้ใหญ่กับอินเด็ก
ครับ
ครั้งที่7ครับ
โอ้ครั้งที่7แล้ว
ผมชอบมากเลยครับ
เราชอบเลย
<laughs> ครับ ใช่ครับก็ผมซื้อแล้วครับผมชอบมากๆเลยครับ
มาอยู่เมืองไทยนี่มาทำงานหรือมาทำอะไรครับผม
อ่ะ すいませんอ่ะรอแป๊บนึงครับพอดี
อ๋อไปทำอยู่
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ครับผม
失礼しました。ありがとうございます。
เขาคุยกับเพื่อนๆเขาอยู่เดี๋ยวมาคุยอีกทีหนึ่ง
อีกท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ อ่า